พิสูจน์ว่าฉันเป็นมนุษย์เนี่ยนะ หรือว่าเธอรู้ว่ามีสัตว์อสูรแฝงตัวอยู่ในเมือง แต่แค่ไม่สามารถแยกออกได้ เลยอยากให้ฉันพิสูจน์ตัวเองงั้นเหรอ ตอนที่ฉันเตรียมจะลงมือกับจิ้งจอกเทียนซาน เธอคงเริ่มสงสัยในตอนนั้น พอจะมีประโยชน์บอกใบ้อะไรไหม แล้วหนูหางพิษเป็นแค่การทดสอบฉันใช่ไหม เหลือสี่นาที การประเมินล้มเหลว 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 บวกยี่สิบ เหลือสองนาที การประเมินล้มเหลว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ทักษะการประเมินระดับกลางได้รับการเลื่อนขั้นเป็นทักษะการประเมินระดับสูง ทักษะการประเมินระดับสูงสามารถวิเคราะห์เพื่อระบุสังกัดของเป้าหมายได้ ประเมินเสร็จสิ้น หา เลเวล ยี่สิบแปด แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ชื่อ หลิวซือซาน เผ่าพันธุ์มนุษย์ สังกัดหน่วยกวาดล้าง ค่าการเติบโต ห้าดาว เลเวล ยี่สิบแปด ผู้ปลุกพลังขั้นสูง พรสวรรค์ การควบคุมธาตุน้ำ สามารถเก็บพลังธาตุน้ำได้โดยการดื่มน้ำและสะสมควบคุมพลังธาตุน้ำในร่างกายและรอบๆได้ตามต้องการ ไม่แปลกใจเลยที่ระบุตัวตนได้ยากขนาดนี้ แถมความสามารถของนักเดินราตรีกับแหวนลอบสังหารก็ยังใช้ไม่ได้ผลกับเธอ หน่วยกวาดล้างไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หรือว่าเป็นหน่วยขององค์กรที่สามนอกเหนือจากหน่วยลาดตระเวนกับหน่วยสืบสวนเหรอ เหลืออีกหนึ่งนาที เดี๋ยวก่อน เธอเรียกสวนสาธารณะนี้ว่าสนามฝึกซ้อม แสดงว่าเธอก็เคยเป็นคนจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนกันกับฉันใช่ไหม หลิวซือซาน เผ่าพันธุ์มนุษย์ สังกัดหน่วยกวาดล้าง แต่ในความทรงจำของฉัน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่มีคนที่ชื่อว่าหลิวซือซาน ถ้าเธอมาจากที่นั่นก็ต้องเปลี่ยนชื่อมาแน่ๆ เธอคือ หลิวกวางหลาน หลิวอีโซ่ หลิวซือฟาน หลิวซือหยู หลิวซือซือ นี่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่านายเป็นมนุษย์ การตอบสนองเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นหลิวซือซือ อายุมากกว่าฉันสามปี แถมจบการศึกษาก่อนฉันเข้ามหาวิทยาลัยอีก ตั้งแต่หลิวซือซือจบการศึกษา เธอก็เข้าทีมสืบสวนทันที อืม ถ้ามีอะไรที่ฉันรู้แต่คนอื่นไม่รู้นั่นก็คือ นี่คือท่าหมัดทำลายฟ้าดินของซือซือที่ไร้เทียมทาน นายต้องฝึกฝนมันให้ดี อืม ชกหนึ่ง ชกสอง ชกสาม หมัดทำลายฟ้าดินของซือซือที่ไร้เทียมทาน ฮ่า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  เธอคือซือซือจริงๆเหรอ ถ้างั้นเธอ คำถามที่สอง ตามข้อมูลของสถาบัน พลังของนายคือ อัญมณีสัญญา พอไม่สามารถตอบสนองเงื่อนไขการใช้งานได้ จึงถูกประเมินว่าไร้ประโยชน์ ถ้างั้น ทำไมนายถึงทำตัวแปลกไปหมดซะทุกอย่าง เมื่อสองสัปดาห์ก่อน ฉันกลืนกินอัญมณีสัญญาเข้าไป กลายเป็นสัตว์อสูรอัญเชิญของตัวเอง และถูกควบคุมจากตัวฉันเอง แต่หลังจากที่ฉันกลืนเข้าไป ภาพลวงตาที่จิ้งจอกเทียนซานปกปิดเอาไว้ก็ถูกเผยออกมา และจากการสืบสวนล่าสุดของฉัน ตอนนี้ในเมืองมีจิ้งจอกเทียนซานจำนวนมากแฝงตัวอยู่ ฉันสงสัยว่ามีกลุ่มหนึ่งคงหลุดการป้องกันเข้ามาได้แน่ๆ พลังประจำเผ่าของพวกมันคือบิดเบือนการรับรู้ สิ่งที่นายพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงใช่ไหม เจ้าของร้านอาหารเช้าเล่ยเย่ เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์จิวอัน แล้วก็ถนนหลงจู ร้านช่างตีเหล็กหลงเฉียน แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่คุณมาขัดขวางผม ตอนที่ผมกำลังจะฆ่ามันอีกตัวหนึ่ง ตัวก่อนหน้านี้ระดับต่ำมากสำหรับคุณจัดการมันได้สบายๆ อยู่ที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งไปไหน แล้วฉันจะกลับมา จินป๋อ นายคิดว่าข้อมูลนี้เชื่อถือได้ไหม ถ้าเรื่องจิ้งจอกเทียนซานไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่าทักษะบิดเบือนการรับรู้อันนี้เคยได้ยินมาก่อน จากข้อมูลที่ได้มาจากจางผิงทั้งหมด สอดคล้องกับข้อมูลที่เรามีในตอนนี้ทั้งหมด ผมได้ส่งคนไปสำรวจสองคนที่อยู่ใกล้ที่สุดแบบลับๆแล้ว พวกเขาน่าจะกลับมาเร็วๆนี้ เกิดอะไรขึ้น หัวหน้า นี่เป็นเจ้าของร้านอาหารเช้าร้านนั้น พอบอกว่าจะขอตรวจสอบ ก็คลั่งและไล่ทำร้ายพวกเราเลยครับ อยากตายก็เข้ามา ฮึม ก็ไม่เห็นเท่าไหร่ ดูเหมือนข้อมูลจะเป็นความจริง ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าศัตรูคือตัวอะไร แจ้งอีกทีมให้โจมตีเป้าหมายทันที ครับ สถาบันหมิงจู หืม ฝ่าบาท เย่จินตายแล้ว มีคนฆ่าเย่จินที่นอกเมือง เล่ยเย่เจียงก็ตายอีกคน สามารถสังหารได้อย่างรวดเร็ว แถมยังปกปิดกลิ่นอายและหนีรอดจากการตรวจจับของฉันได้งั้นเหรอ ชิ คนพวกนั้นเป็นใครกันแน่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ